สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกัน gunnie Mysatic ในเกม Angry Birds Stella กันอีกเช่นเคยนะครับ เย้ กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในบ้านของเดวิดเลเวลห้าสิบสองกันเลยอันนี้ยากนิดหนึ่งนะ อือหือ ห้าสิบสองคือเลงยากตรงนี้ เราจะทำไงให้ระเบิดทั้งสองลูกเนี้ยไปชนกับไอชนกับหมูที่อยู่รอบข้าง โอ้โห บอกเลยว่ายากมากอันนี้ บอกเลยว่าอันนี้ยากมากอืม แบบนี้แน่นอน เย่นึกว่าจะไม่ได้สามดาวซะแล้ว <laughs> ห้าสิบสองเล่นยากนิดนึง มันเล่นยากตรงไหนรู้ไหมทุกคน มันเล่นยากตรงที่ว่าเราจะทำยังไงให้ระเบิดทั้งสองลูกไปชนกับ ไปชนกับกับดักหมูทั้งสองทั้งสองฝั่งพร้อมกัน ยากตรงนี้นี่แหละ เจอเลเวลยากอีกแล้วจ้าวิดีโออัดอยู่หรือเปล่า โอเค อัดอยู่นะ โอ้ย มันแหลกอะ <laughs> มันแหลก มันแหลก มันไม่เล็งอ่ะทำไงดี มันไม่เล็งอ่ะ ถ้าเราไม่ไม่เล็งตรงกล่องนะ นี่ เออ น่าจะคิดได้ตั้งแต่แรกนะ น่าจะคิดได้ตั้งแต่แรก ว้าวแล้วกล่องมันมีไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ มีไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ผมก็เล่นไปเล่นมานี่ยังงงอยู่ โอ้โห พุ่มไม้บังหนาเลย หมูด้านล่าง อย่าคิดว่าฉันไม่เห็น ฉันรู้ว่าพวกแกอยู่ด้านล่างด้วย โอ้โห ระเบิดไม่ไปด้านบน ระเบิดไม่ มันไม่พุ่งขึ้นไปด้านบนน่ะ อืม แบบนี้ไม่ใช่ เออ โอ้โห ตกฟ้าไปละ เออ นกของแก๊งสเตลล่าผมได้ครบหมดแล้วนะ ดูดิ ครบห้า ครบห้าตัวแล้ว เหลือแค่เกลตัวเดียว เหลือแค่เกลคนเดียวนะ ที่ผมยัง ยังไม่ได้นะ เกล นิสัยเกล เกมนี้เนี่ย เกลอ่ะ มีนิสัยแบบเหมือนเป็นไบโพล่า <laughs> แบบมาอยู่ฝั่งเราครั้งหนึ่ง มันก็ไปอยู่ฝั่งหมูครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย อารมณ์แบบแบบเป็นแบบไบโพล่า <laughs> เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายอ่ะ อืม ไม่เล็งจ้ะ ถ้าเราไม่เล็งก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วได้ด้วยงง โอ้โห โอ้ ฉันเล็งไปไหนเลยเนี่ย มีไม้กลองอยู่จะเอาออกยังไงเลยเนี่ย เอาออก เอาเด้งออกไปเลย ไม้กลองเนี่ย ไม้ตีกลอง ไปเลย อืม โอ้โห ชนกระแทกต้นไม้ด้วย ห้าสิบห้าเคลียร์ โอ้โหยบอกว่าเล่นง่ายมาก สเตลล่า บูม อ้าว ตายเรียบครับ <laughs> ด้านล่าง มา อืม ด้านล่างมีเทเบอรีนอยู่ ผมจำได้อันนี้ เป็นเทเบอรีน อันเนี้ย น่าปวดหัวมันมากเลยอะ <laughs> ปวดหัวมากไอ้ตรงนี้ อันเนี้ยผมปวดหัวมาก มันยังไงกัน อันนี้น่าปวดหัวมากตรงนี้ อุ๊ย โอ้โห โดนเศษกระจก อืม หลบไปจะกับดัก โอ้โห ด้านล่าง เอ้ย แต่ได้สามดาวอยู่ ได้ไงวะ <laughs> ได้ไงเนี่ย <laughs> ได้สามดาวอยู่ ไปวอร์มทักษะมาแล้วครับ ไปวอร์มทักษะยิงพื้นฐานมาแล้ว เล่นกีตาร์บนภูเขา ภูเขาสูง เออ ใส่ที่คาดผมดอกไม้ อยากจะมี อยากจะมีที่ติดไว้ที่บ้านบ้างจริง <laughs> ฉันเห็นนะด้านล่างอ่ะ มีหมูอยู่นะ อืม เห็นไหม มีจริงด้วย ผมเดาไม่ผิด เดี๋ยวผมขอแก้มือแป๊บหนึ่ง อุ้ย โอ้ย ทำไงก็ได้ให้ของพังเยอะที่สุดอะครับถึงจะได้สามดาวได้เป็นโอกาสได้สามดาวอะ อือหือ ไอเนี้ย อุ้ย ขอโทษครับ ไอ เลเวลห้าสิบแปดอะได้ ได้สามดาวยากมากทุกคน โอกาสได้สามดาวมันน้อยลงมากๆ นี่ เล็งดีๆกันทุกคน อ้าวเหรียญปลิวไปแล้ว ได้สามดาวยากมากห้าสิบแปดเนี่ย เลเวลห้าสิบแปดได้สามดาวยากมากทุกคน ได้สามดาวยาก ได้สามดาวยากมาก ได้สามดาวยากเอาตรงๆอ่ะเลเวลห้าสิบแปด ได้สามดาวยาก ผ่านไปเลยเนาะไม่ต้องเสียเวลา เนี่ยผมพยายามแล้วนะ มันยังยังได้สองดาวเหมือนเดิมเนี่ย มันก็เป็นที่ว่าแหละว่าทำไมคนไทยถึงไม่ค่อยเล่นเกมนี้กันผมรู้แล้ว ตอนนี้ผมรู้ผมรู้ซับแล้วแหละว่าทำไมคนไทยไม่ค่อยเล่นเกมพวกตระกูลแบบนี้เลย โอ้มีวิลโลมาร่วมด้วย มีป๊อปปี้ด้วยเห็นนะสีฟอลูกโป่งสีเหลืองอ่ะ ใช่จริงด้วยเสียงตีกลอง มาวิลเลอร์จ๋า เย่ได้สามดาวนะครับผม ผิดหวังจากห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าก็ได้สามดาวอยู่นะคะโอกาสได้สามดาวเยอะกว่าด้วยเลเวลห้าสิบเก้า นกร่วมสี่ตัวเลย โหเดวิดกับวิลโลสองตัวเท่านั้น อือหือ มา เนี่ยเดวิดได้เปรียบมากไอเวลาแบบจุดตรงกลางเนี่ย มันสร้างความเสียหายได้เยอะ เนี่ย อันนี้ อันนี้มันเล็งนูนต่ำนะ มันก็เลยพังไม่ค่อยเยอะ พังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อุ๊ยทำไมมันไม่เล็งอะ ตกกระจายหมด อย่าเอาใหม่นะทุกคน โอ้สิบสามนาทีแล้วจ้าเบเบ้ คือผมเกลียดเอาโป้อย่างหนึ่ง เวลาผมเกลียดไอ้นี่อย่างหนึ่ง คือตรงที่ว่าแบบเวลาเลงขึ้นได้จังหวะพอได้จังหวะความความเหมาะสมของผมปุ๊บอะมันจะไม่เลง มันจะไม่เลงเตรียมโจมตี อันนี้ผมเซ็งมาก อืม โอ้โห มันต้องกดให้สุดอ่ะ <laughs> อ้าวไปแล้ว เอาใหม่เลยทุกคน อย่าเล็งให้สูงเกินนะ อืม เล็งสูงเกินแล้ว มันจะผลักไม่ค่อยออกเลย พลังเดวิดอ่ะ มันจะผลักไม่ค่อยออก อืม มันจะผลักไม่ค่อยออกเลย ใช้นกตัวอะไรดี โอ้โห อ่ะฮะรออีกสักรอบ เอ้ย ได้สามดาวแล้ว เอ้ย งมคิด คือผมไม่ค่อยเล่นไง <laughs> ไม่ได้เล่น เพิ่ง เพิ่งกลับมาจริงจังเมื่อตอนนี้นี่แหละ โอ้ สกอร์เข้าหนึ่งแสนเรียบร้อย อ๋อ จบแล้วนะครับ กำลังจะถึงจุดจบ กำลังจะถึงจุดจบแรกของ chapter หนึ่งแล้ว กำลังจบ chapter หนึ่งแล้วนะครับ โอ้ รอก่อน รอหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Angry Birds Stella นะครับ การตะลุยด่าน ตะลุยด่านที่เหลือของบ้านเดวิดนะครับ แล้วก็กำลังจะถึง กำลังจะถึง ถึงอะไรเอ่ย <laughs> เอ่อ ถึงกำลังจะจบ chapter ที่หนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมกัน gunnie Mysatic กันเยอะๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้